อนุบาลเรียนสอบสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูกๆนักเรียน คุณครูชื่อคุณครูแวนุชมาลินสูหลงนะคะ หรือที่เด็กๆเรียกกันว่าคุณครูพิดานะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูพิดาก็จะมาสอนในรายวิชาเกษตรนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ ค่ะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนี้นะคะ ในรายวิชางานเกษตรนะคะ ก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับงานเกษตรนะคะ งานเกษตรจะมีอะไรบ้างนั้น เรามาฟังเนื้อหากันเลยค่ะ
นักเรียนรู้หรือเปล่าคะ ว่าสิ่งใดบ้างที่ช่วยให้พืชและสัตว์เจริญเติบโต ใช่สิ่งเหล่านี้หรือเปล่านะ อันดับแรกเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของงานเกษตรก่อนนะคะ การเพาะปลูกพืช การเพาะปลูกพืชแบ่งเป็นพืชสวน พืชสวน เช่น การทำไม้ดอก ไม้ประดับ การปลูกพืชผักสวนครัว พืชไร่ เช่นการปลูกข้าว การปลูกอ้อย การปลูกมันสำปะหลัง พืชเหล่านี้จะมีระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวที่ค่อนข้างจะยาวนาน และสุดท้ายการปลูกป่าทดแทน จะเป็นการปลูกต้นไม้ยืนต้น เพื่อทดแทนต้นไม้ที่ตัดไปใช้แล้ว การเลี้ยงสัตว์ การเลี้ยงสัตว์ เพื่อบริโภค หรือเอาไว้ใช้งาน การประมง การประมง เช่นการเลี้ยงกุ้ง การเลี้ยงหอย การเลี้ยงปู และการเลี้ยงปลา การทำการเกษตรแบบผสมผสาน การทำการเกษตรแบบผสมผสาน เช่น การเลี้ยงหมู และการปลูกผัก โดยนำมูลหมูมาทำปุ๋ย เพื่อปลูกผัก และนำเศษผักมาเป็นอาหารหมูอีกทอด ประเภทของพันธุ์พืช ไม้ดอก ไม้ดอก เป็นไม้ดอก เป็นไม้ดอกที่มีดอกที่สวยงาม เช่น กุหลาบ ทิวลิป รักเร่ ชบา พุตาน ดาวเรือง ไม้ประดับ ไม้ประดับจะมีลำต้นและใบสวยงาม เช่น สาวน้อยปะแป้ง เศรษฐีเรือนนอก พลูด่าง เบหลี เฟิร์น และลิ้นมังกร พืชผักสวนครัว พืชผักสวนครัวปลูกเพื่อใช้รับประทาน เช่น ต้นหอม ผักชี พริกชี้ฟ้า ผักบุ้ง มะกรูด และแตงกวา ความ รู้เสริม ไม้ดอกบางชนิดสามารถนำมารับประทานและใช้แต่งกลิ่นสีของอาหารได้อีกด้วย เช่น อัญชัน สโหน มะลิ การคัดเลือกพันธุ์พืช การคัดเลือกพันธุ์พืชเป็นการคัดต้นพืชมาใช้ในการปรับปรุงพันธุ์หรือขยายพันธุ์มีหลักการดังนี้ ต้องเป็นพืชที่ให้ผลผลิตสูง ต้องเป็นพืชที่ทนต่อโรคและศัตรูพืช ต้องเป็นพืชที่ตรงกับความต้องการของตลาด เช่น ผลมีรสอร่อย เหมาะกับสภาพอากาศแต่ละท้องถิ่น และดูแลรักษาง่าย เพื่อให้พืชเจริญงอกงามและให้ผลผลิตที่ดี การขยายพันธุ์พืช การขยายพันธุ์พืชเป็นการเพิ่มจำนวนพืช รักษาควบคุมลักษณะและคุณภาพของพืชที่ดี ให้คงไว้ตามเดิม หรือพัฒนาพันธุ์พืชให้ดียิ่งขึ้น การขยายพันธุ์พืชมีหลายวิธีดังนี้ หนึ่ง การขยายพันธุ์จากเมล็ดของพืช สอง การขยายพันธุ์จากกิ่งของพืช เช่น การต่อกิ่ง การทาบกิ่ง และการตอนกิ่ง สาม การขยายพันธุ์พืชจากหัว หน่อ ตา หรือลำต้นของพืช เช่น การแยกหัวหรือหน่อ การติดตา การชำ ดินและปุ๋ย ดินประกอบด้วยแร่ธาตุต่างๆ หิน ทราย ซากพืช และซากสัตว์ ที่ตายทับถมกันมานาน ทำให้เกิดเป็นดินที่มีลักษณะแตกต่างกันไป ดังนี้ ดินเหนียว ดินเหนียวเหมาะสำหรับปลูกพืชที่ต้องการน้ำมาก เช่น ข้าว บัว ดินร่วน ดินร่วนเหมาะสำหรับปลูกพืชหลายชนิด เพราะน้ำซึมได้สะดวก เช่น ฟักทอง คะน้า ถั่วฝักยาว มะละกอ ส้ม เงาะ ดินทราย ดินทรายเหมาะสำหรับปลูกพืชที่ต้องการน้ำน้อย เช่น ตะบองเพชร มะพร้าว ดินร่วนปนทราย ดินร่วนปนทรายเหมาะสำหรับปลูกไม้ยืนต้น เช่น ต้นสัก ต้นยูคาลิปตัส หรือพืชคลุมดิน เช่น คาโลโปโกเนีย เพอราเรีย และพืชชนิดอื่นๆ เช่น ผักหวานป่า สับปะรด มันฝรั่ง ดินและปุ๋ย ปุ๋ยเป็นสารอินทรีย์ที่ใช้เป็นอาหารของพืช เพื่อบำรุงพืชให้เจริญงอกงาม ปุ๋ยแบ่งออกเป็นสองประเภทดังนี้ ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์ได้แก่ หนึ่ง ปุ๋ยคอก สอง ปุ๋ยพืชสด สาม ปุ๋ยหมัก และ สี่ ปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพ ปุ๋ยอนินทรีย์ ปุ๋ยอนินทรีย์ เช่น หนึ่ง ปุ๋ยเชิงเดี่ยว สอง ปุ๋ยผสม
ค่ะ และในคลิปนี้นะคะ คุณครูพิดาก็มีใบงานให้ลูกๆนักเรียนทำนะคะ บอกความหมายความสำคัญและประโยชน์ของพืชผักสวนครัวนะคะ โดยให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง พืชผักสวนครัวมีความหมายว่าอย่างไร สอง ผักสวนครัวมีความสำคัญอย่างไร และ สาม ให้นักเรียนวาดภาพผักสวนครัวมาคนละหนึ่งชนิด บอกชื่อพร้อมระบายสีภาพให้สวยงาม สำหรับแบบฝึกหัดที่ให้ไปนะคะ นักเรียนก็สามารถทำลงในสมุดหรือกระดาษ เอ สี่ ก็ได้นะคะ นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ของตัวเองนะคะ ส่งมาทางไลน์วิชาเกษตรนะคะ สำหรับเนื้อหางานเกษตรที่ครูพิดาได้ สอนลูกๆนักเรียนไปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้อนุบาลรือสอสวัสดีค่ะ